ดีสบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลก มื้อนี้จะมาสอนวิธีย่างคอหมูแบบง่ายๆ ไม่ต้องจุดเตานะทุกคน อ้าว เราไม่ต้องจุดเตา เราอยากจะกินคอหมูย่าง และเอามาทำน้ำตกเนาะ เอา เรามาดูกันเลยทุกคน มาดูกันเลย เราไม่ต้องจุดเตา แต่เรามาจุดแก๊สแทนทุกคน นี่ เราจะเอาน้ำมันหน่อยๆ ทากระทะเราเนาะ เพราะว่าหมูเขาก็มีแล้ว อันนี้คือเราจะกินแบบเร่งด่วน เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับเตานะ ทุกวันนี้ทุกคนเนี่ย ขนาดเราไปย่างหมูกระทะเรายังย่างอย่างนี้เลยเนาะ นี่ เราหลังจากที่ย่างเสร็จแล้วเนี่ย พอย่างเนี่ย ข้อยจะเอามาทำเป็นหมูน้ำตกทุกคน เขาไม่ต้องไปจุดเตาถ่านให้มันยุ่งยากนะทุกคน สมัยใหม่แล้วเนาะ เนี่ย เขาก็ใส่แบบเร่งด่วนเนี่ย แป๊บเดียวเองทุกคน เห็นปะ ใช้เวลาบ่ถึง 5 นาทีก็เริ่มใช้ได้แล้วล่ะเนาะ เนี่ย ถ้าว่าเฮาคอหมูย่าง ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดอันย่างให้มันอันนั้นหน่อยนะทุกคนเลย เฮาเอาไปหั่นสดเลยนี่บ่แซ่บเด้ แล้ววันนี้เฮาก็สิรอไปดูตอนที่เฮาทำน้ำตกเลยทุกคน นี่แหละ แบบนี้เด้อทุกคนเนี่ย อันนี้แบบไม่ต้องจุดเตานะทุกคน อ้าว ตอนนี้ก็ใกล้แล้วทุกคน เนี่ย ถ้าเฮาบ่เฮ็ดคอหมูย่าง เฮาเฮ็ดได้ดีมันสิแซ่บทุกคน เฮาบ่มีอันเตาถ่านเนาะ เฮาบ่มีเตาถ่าน เฮามีเตาแก๊สเนี่ย เฮามีกระทะหรือมีหม้ออิหยังก็ได้ซี้นะ เฮาก็เฮ็ดเลย รวดเร็วทันใจทุกคน อ่ะ ข้อยก็สิเอาไปหั่นแล้วบัดนี้ ต่อไปก็ข้อยสิไปเฮ็ดน้ำตกกินได้บัดนี้ทุกคน อ้าว สำหรับคลิปย่างแบบง่ายๆ ไม่ต้องจุดเตาถ่านเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เฮาอยู่ในห้องเช่าหรือห้องหยังก็เฮ็ดกินแบบสบายๆ เลยทุกคน มีหม้อ มีกระทะ แล้วก็มีถังเตาแก๊สเนาะ เฮ็ดได้เลย เฮาบ่ต้องไปหาจุดถ่านให้มันควันหมู่เขาได้ เขาสิฮ้ายเอาพี่น้อง อ้าว สำหรับเฮาอยู่เดียวๆ ก็ได้สบายเลยเนาะ แบบนั้นก็กินไปเรื่อยๆ อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ต่อไปก็อย่าลืมเบิ่งคลิปวิธีทำน้ำตกหมูเนาะทุกคน ทำให้แซ่บ ให้กินข้าวแซ่บ เป็นรสข้าวเป็นกล่อง เฮ็ดแบบใด อ้าว สำหรับคลิปนี้สบายดีก่อนเด้อ